สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีด อีเน็บแล้วก็มีดแคมป์นะครับด้ามประกบนะครับมา แบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกเลยครับ เล่มแรกจะเป็นมีดอีเน็บนะครับออกไปทางเลหวังนะครับ อีเน็บตัวนี้ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 10.8 นิ้วนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบ คมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความกว้างของ ใบมีดนะครับ อยู่ที่ 2.5 นิ้วเลยนะครับถือว่ากว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นมีดตัวใหญ่นะครับ เป็นมีดไซส์ใหญ่นะครับ มีดไซส์ใหญ่ส่วนมากเขาจะทำสันหนาแค่5 มิลนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็อยู่ที่5 มิลเกือบจะ6 มิลนะครับ เนี่ยครับ งานดีนะครับงานดีมากนะครับ ด้ามนะครับด้ามยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้พยุงนะครับเป็นรากนะครับรากของไม้พยุงนะครับ นี่ครับสวยครับ เจาะรูเพื่อร้อยสาย1รูนะครับแล้วก็มีหมุดโมเสสนะครับ แล้วก็มีหมุดเล็กๆอีก4หมุดนะครับ หมุดเยอะยิ่งดีนะครับด้ามประกบครับ ด้ามจะไม่แตกนะครับ นี่ครับเล่มแรกนะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับเล่มที่1นะครับ 1,100 บาทนะครับ เล่มที่2นะครับเป็นมีดแคมป์นะครับ นี่ครับเป็นมีดแคมป์ คำว่ามีดแคมป์ก็คือหลังตรงนะครับหลังตรงนะครับ หลังตรงมีดแคมป์ตัวนี้เดี๋ยวมาดูความยาวครับทำจากเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ ความยาวอยู่ที่ 9.8 นะครับวัดจากสัน 9.8 นะครับถ้าวัดจากท้องมีดก็ประมาณ 10.2 เลยนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้สันจะหนามากเลยนะครับ สันหนาอยู่ที่8 มิลเลยนะครับ สัน8 มิลนะครับความกว้างของใบมีดนะครับอยู่ที่ 2.2 นะครับ ด้ามนะครับ ด้ามอยู่ที่6 นิ้วนะครับ สำหรับคนมือใหญ่จับได้สบายครับ สวยงามนะครับ จับพอดีมือครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ นี่ครับเล่มที่2นะครับราคา 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทนะครับ เล่มที่3นะครับมาในแนวแบบขัดขาวนะครับ มาในแนวขัดขาวนะครับเป็นมีดแคมป์นะครับ นี่ครับ ความยาวของตัวมีดนะครับตัวนี้เป็นมีดเล่มใหญ่นะครับอยู่ที่11นิ้วนะครับ11นิ้วนะครับความกว้างนะครับ อยู่ที่ กว้างสุดอยู่ที่ 2.3 นะครับ 2.3 นะครับด้ามนะครับเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับรากไม้ประดู่นะครับ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นงานขัดขาวนะครับ นี่ครับราคา 1,100 บาทนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับ เหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับ เล่มที่4นะครับ ตัวนี้จะ เป็นมีดแคมป์นะครับมีดแคมป์ยาวนะครับหรือบางคนเรียกว่าสปาร์ต้าก็ได้นะครับ มันเป็นทรงสปาร์ต้านะครับความยาวของใบมีดนะครับ1ฟุตพอดีครับ12นิ้วครับยาวสุดนะครับ12นิ้วความกว้างนะครับ 2.1 นะครับอยู่ที่ 2.1 นะครับ สันนะครับ ก็ดูจากสายตาก็อยู่ประมาณ6มิลนะครับ6มิลนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้สุดๆแล้วครับดูเรื่องด้ามครับ เป็นด้ามไม้ประดู่ยาว 5.5 นะครับ ฝังหมุดโมเสสนะครับ ดูครับ หมุดโมเสสอยู่ที่2จุดนะครับ แล้วก็มีหมุดเล็กๆเพื่อยึดอีก2 4 5จุดนะครับ นี่ครับแล้วมีรูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับรวมทั้งหมดนะครับ2 4 6 8จุดนะครับนี่ครับ ยึดด้ามไว้8จุดนะครับ นี่ครับเล่มนี้ก็ราคาไม่แพงครับ 1,100 บาทครับ สวยสุดเลยนะครับ เล่มสุดท้ายนี่พิเศษนะครับราคาจะแพงกว่าเพื่อนไปอีก100นะครับเป็น 1,200 บาทนะครับ เล่มนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่สำหรับคนลุยเลยนะครับความยาวนะครับ อยู่ที่1ฟุตพอดีนะครับ1ฟุตพอดีนะครับเป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ ก็เดี๋ยวคิดในราคา 1,100 บาทเท่ากันเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ฝังหมุดโมเสสอยู่2จุดนะครับ มีท้ายด้ามก็จะมีรูไว้ร้อยเชือกนะครับ รวมทั้งหมดจุดที่ ติดกับด้ามประกบนะครับ2 4 6 8จุดนะครับมี8จุดนะครับ ก็นี่เลยครับ กับมีดแคมป์ ด้ามประกบนะครับ จะมีอีเหน็บติดมา1เล่มนะครับเล่มแรกนะครับ เล่มที่1นะครับเดี๋ยวทวนกันอีกทีครับเล่มที่1นะครับเล่มที่2เล่มที่3เล่มที่4เล่มที่5นะครับทั้งหมดราคา 1,100 บาท พร้อมส่งนะครับที่สำคัญนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถทัก ID Line มาได้เลยนะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ รายละเอียดการติดต่อนะครับการสั่งซื้อจะอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้กระผมด้วยนะครับสวัสดีครับ